มันมีเหตุเช่นใดที่ทำให้น้องอยากจะสัก เป็นไงรู้สึกยังไงบ้างจ๊ะ
มันดี
สมใจอยากไหม อ่า สวัสดีครับทางนี้เออทางนี้สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับ อี พี สี่ นะครับที่ผ่านมาก็พาไปนู่นพาไปนี่พาไปนั่นแต่ อี พี นี้เนี่ยสิ่งที่นางเอกอยากจะไปอยากไปไหนเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ใจมากนางเอกอยากสักว่าผมก็นั่งคิดว่าเฮ้ยน้องจะสักแบบไหนวะจะสักแบบสวยงามหรือสักแบบลงของอักขระเลขยันต์เขาบอกเขาอยากสักแบบอยากสักลายมือผมก็นึกขึ้นได้ว่าผมมีอาจารย์อยู่คนหนึ่งที่สนิทมาก ก็เลยจะพาน้องไปสักในวันนี้และการสักเนี่ยมันเจ็บไม่รู้ว่าน้องจะทนได้หรือเปล่าในเมื่อน้องต้องการพี่ก็จัดให้ในเมื่อน้องบลูร้องขอพี่แน็กก็ต้องบริการมันมีเหตุเช่นใดที่ทำให้น้องอยากจะสัก
คือ ชอบอยู่แล้วเป็นทุนชอบตั้งแต่แบบห้าแถวแล้วอะ
ทำไมถึงไม่สักตั้งแต่แรกครับ
ก็ตอนนั้นก็เหมือนแบบว่าแค่คิดแค่ชอบแต่ก็ไม่ได้ทำ
แบบส่วนตัวพี่ถ้าเกิดให้พี่แนะนำหนูเนี่ยพี่จะให้หนูเนี่ยสักเล็กๆแบบแฟชั่นสักผีเสื้อตรงนี้ ตรงตรงตรงนี้
ตรงไหนเอว
เออตรงก็ลงมาจากเอวหน่อยนึง
อืม
เพราะมันอยู่ใกล้รังหนูจะต้องสักอยู่ตรงนั้น ส่วนพี่เนี่ยต้องสักลิง
รังอะไร
ฮะ
เดี๋ยว
รัง
ย้อนมาก่อน
รังผีเสื้อรังผีเสื้อ
รังอะไร
รังผีเสื้อใช่ส่วนพี่ต้องสักลิงเพราะว่ามันมีกล้วยอยู่ตรงนี้พี่ต้องสักลิงเดี๋ยวจะพาน้องไปสักนะครับ
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ
แวะกินข้าวก่อนนะครับก่อนที่จะไปสักลายมือนะครับ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับมาถึงที่บ้านอาจารย์ที่ผมสนิทแล้วนะครับผม แม่สวัสดี
โอ้ไม่เจอนานไม่เปลี่ยนเลยสวัสดีจ้า โอ้ยเหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมป่ะ นี่ครับ นี่ นี่ครับ ดู
อะไรวะเนี่ย
อาจารย์อาจารย์ครับ อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนี่รู้จักอาจารย์ยัง
ก็เพิ่งเห็น
รู้จักอาจารย์ยัง
เพิ่งเห็นค่ะ
ใครรู้จักอาจารย์เปล่า
พี่เคนไง
นี่อาจารย์พี่เลยนะ ที่บอกว่าสนิทอ่ะขอสักลายมือ
ใช่
ลองมึงลองบอกให้อาจารย์ลองบอกสิครับว่าทำไมถึงอาจารย์ถึงมาสักลายมือ
อ่ะ <laughs> คือจริงๆอ่ะเราเป็นคนชอบสวดมนต์อยู่แล้วคือสมัยก่อนเราก็จะนั่งสวดมนต์กันอยู่แล้วไปปฏิบัติอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออ คือทุกคนอาจจะไม่รู้เพื่อนผมอะถึงมันจะประกวด comedy มาด้วยกันนะครับนี่คือเคนสี่ห้ารู้จักกันครั้งแรกเนี่ยรู้ว่ามารักกันสนิทกันเพราะว่าการสวดมนต์เพราะต่างคนมันต่างแบบภาพลักษณ์มันโดดออกไป
อืม ไม่น่าใช่เนาะ
จากจากคำว่าธรรมะแต่พอมานั่งคุยกันเฮ้ยเอเคนสวดมนต์ได้ผมสวดมนต์ได้บทนี้เอเคนสวดมนต์ได้บทนั้นที่สำคัญมันเขียนภาษาบาลีมันอ่านออก
จนเจอพี่คนนี้เขาบอกเดี๋ยวพาไปเป็นอาจารย์สักยันต์
เออ
ก็พาไปฝากตัวกับอาจารย์สุบิน
อาจารย์เคยเห็น
คืออาจารย์สุบินนะเขาจะดังดังทาง
เออ
ประเทศจีนคือดังจัดเลยประเทศจีนเนี่ยเรียกว่าเป็นซุปตาเลยอะถ้าไปที่นู่นอะ
อืมอืมอืม โอเค มึงก็ไปรับมอบวิชาจากเขามา
ท่านก็ไปรับ
ท่านก็ไปรับอ๋อก็ท่านอาจารย์ก็ไปรับมอบจากอาจารย์สุวิทย์อีกทีนึง
อาจารย์ ใช่
สักลายมือเนี่ย มีคุณลักษณะพิเศษยังไง
สักลายมือเนี่ย
อ่าโดยตรงอ่ะอย่างสักยันต์ก็เหนียวใช่ไหม
สักยันต์เหนียวสักยันต์เมตตาสักอย่างนี้อ่า
อ่า อ่าสัญญาเมตตาแต่ว่าสักลายมืออ่ะ
สักลายมือเนี่ยหนึ่งคือช่วยเรื่องของ คนอุปถัมภ์
อืม
การงานการเงิน ความรักบ้าง เส้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้างเพื่อเหมือนแบบเพื่อเติมเร่งหรือการขอพรให้มันแบบเร็วขึ้น
อ่า
ใช่
นี่สาสามารถแบบว่าเขียนดวงชะตาแล้วแบบว่าให้ผมกับน้องนี่เป็นคู่กันได้ไหม
ไม่ได้
แบบจากจากจากแบบว่าคู่จิ้นเป็นคู่จริงอย่างเงี้ยได้ไหม
อันนั้นต้องอยู่ที่สองคน
จริงเหรอ
จิ้มกันเองจิ้มกันเอง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
คุณเนี่ยคิดเยอะแต่ผมพูดผิดไงคนจีนไง
โอเค คนจีน
เออ
แม่ใช้
ใช้แส้
พ่อใช้
ใช้โซ่
อ๋อซาดิสเลยดิตี
ใช่ซาดิส เฮ้ยตบตัวให้มันเลย มาแล้ว
ไอ้เจมส์ ไอ้เจมส์ hello
สวัสดีค่ะ
นี่คือไอ้เจมส์
เย้ชกไอ้ควาย ไอ้ควายเอ้ย
ดูไอ้เหี้ยฝรั่งด่าอาจารย์เป็นควาย เป็นไงบ้างครับท่านท่านตาย
ก็เจ็บ เจ็บตอนสักอะ แล้วก็ ตอนนี้ก็หายเจ็บแล้ว
กูไม่ได้ถามเรื่องเจ็บไม่เจ็บกูถามเรื่องมึงหน้าที่การงานของมึงอะตั้งแต่มึงสักไปอะ
อ๋อ อ๋อ ดีมากมีงานเข้ามาเรื่อยๆ
ปลอมเปล่าปลอมเปล่า
ไม่ปลอม
มึงโปรโมทเพื่อนมึงเปล่า
จริงมึงอย่าหยิกกู
เออ อ๋อ
<laughs> ไม่โปรโมทอันนี้พูดจริงจัง
ไม่ตอนที่ ตอนที่สักไปเสร็จอ่ะมันได้เป็นนางเอก เอ็ม วี นะ
เฮ้ยจริงเหรอ
เออเออใช่
คนสภาพอย่างมันได้เป็นนางเอก เอ็ม วี เลยนะ
เฮ้ยจริงเหรอวะ
เอามึงด่าอาจารย์
เฮ้ยมึง
เออ
เลย
ด่าอาจารย์เหรอมึงไหว้ไหว้กราบมึงกราบ
อ๋อตอนนี้เป็นอาจารย์เหรออาจารย์
กราบ
อาบน้
ตั้งตั้งแต่สักไปรู้สึกยังไงไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความเจ็บ
ำมันรู้สึกว่ามั่นใจขึ้นอ่ะ มันเหมือนกับว่ามึงพกยันอ่ะนึกออกปะ
เฮ้ยอ่า
เออมันเป็นความรู้สึกอย่างนี้
อืม
แต่เอาจริงๆนะไอ้กระต่ายเนี่ยห่างหายจากวงการนานมากนะ
ใช่
พูดถึงแบบว่า เวลาเวลาที่หายไปไปตอนมันไปอยู่อเมริกาก่อน
อ่า
ใช่
หน้าที่จะไปอยู่แล้วมันก็เพิ่งกลับมากูว่ามึงกลับมาเต็มที่ไม่เกินสองปีนะ
อืม
เออก็ประมาณนั้นแหละเออประมาณนั้นแหละถ้ากลับเข้าวงการอ่ะประมาณปีนี้ปะ
หลักหลักๆก็เพิ่งมาปีเนี้ย เออปีนี้
เออประมาณปีนี้
แต่หน้ามึงไม่เปลี่ยนเลยนะ
แต่กูว่าคนน่ารักเออ
สวยตลอดเลยนะ หน้ามึงสวยตลอดเลยนะ
เออสวยจริง
ก็ใช่ มันก็มีคนพูดอย่างนี้เยอะแต่กูพยายามบอกว่า
ใคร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 พูด
หลายคนนะ <laughs> I'm beautiful
ก็มีผัวมึงคนเดียวอ่ะไอ้เหี้ยเจมส์เนี่ย
The most beautiful.
ครับผมค่าสักนะครับ สามพัน บาทนะครับ
อันนี้ ห้าจุดเจ็ด
นี่
อันนี้นี่ผมก็นั่งดูแล้วจดไปด้วยแล้วก็โทรไปด้วยนะ
พี่นายพี่นายเชื่อไหมผมเพิ่งเคยเห็นไอ้แน็กตื่นเต้นตอนเนี้ยมือมันเย็นมากมันกลัวเจ็บ
เสร็จจากนั้นเดี๋ยวโทรมากลับมาหาพี่หน่อยเลยพี่จะคุยเรื่องงาน
ได้พี่ได้ได้ได้
เฮ้ยยังไม่ทันสักเลยงานมาแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยยังไม่ยังไม่ทันสักเลยเหรอ
ไม่อันอันอันนี้ไม่ได้นี่โทรมาคืน
โอ้ย
ไม่ยังไม่สักไงแต่สักปุ๊บเดี๋ยวกลับมารับใหม่
อ๋อโอเคโอเคงั้นกูสักก่อนนะ
เออ
ไอ้เหี้ย
เพราะว่าแสดงว่างานที่คืนเนี่ยมันเป็นเงินน้อยหลังจากนี้จะเป็นงานใหญ่
เออเราทำจาก
โอ้
อันนี้ไม่ได้เขียนไว้เพราะว่ามันไม่ได้เป็นเส้นอะไรยากขนาดนั้นเจ็บไหม
อืม ไม่ว่ะ
ก็ใช่อะดิ
เดี๋ยวก่อน
อะไร กูแค่ทำให้อ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวนี้กัน อ๋อ
อันนี้ก็คำพูดเหมือนกัน เสียเรื่องคำพูดเหมือนกัน
โอ้ยมือสั่น
อย่าเพิ่งสั่นยังไม่เจ็บ
มาสั่นเองนะ
เหรอ
เป็นคนมือสั่นอะ
เออ
มีกระต่ายห้ามบิ้วนะ
ไม่บิ้ว
แล้วเราก็เสียเงินกับตัวเราเหมือนกัน เสียเงินเกี่ยวกับการดูแลตัวเองหรือการทำตัวเองให้ดีหรือเองต่างๆอย่างนั้นเนี่ยจะตายเอาเครื่องสั่งมาเลย
จะเริ่มลงเข็มแล้วนะครับสมใจนะครับโอ้โหดูดิตาเขียวเลย ใต้ตาดำเลย
น่าจะดำเลย
ลายพอยต์กว่ามือของแน็ก
ไหนดูดิดูดิดูลายมือที่อาจารย์เคนเขานี่
อืม
ไม่ไม่ต้อง
ครับนี่มือผมตอนเสร็จแล้วนะครับ
อันนี้จะน้อยกว่าอันนี้จะแบบจะเห็นว่าขีดจะเยอะกว่า
ยุ่งเหยิงกว่า
เพราะว่าเราต้องตัดอันที่ไม่ดีออกด้วย
อืม
จิกได้ปะ
น้องบูหน้าเหมือนกระต่ายเลยว่ะ
ใครค่ะ
ค่อยๆ
มาลองดู เจ็บไหม
ทนได้ค่ะ
เอ้ย
เป็นในกระต่ายอ่ะขอถุงอ้วกแล้ว
ให้กำลังใจหน่อยดิกระต่ายให้กำลังใจหน่อยดิ
มันจะไม่ค่อยเจ็บนะตรงนั้นอะ
อืมอืม ให้ให้กำลังใจน้องบูหน่อย
ว่า
ในฐานะที่เราเคยผ่านจุดนี้มาแล้ว
ก็คือมันจะไม่เจ็บแบบ แป๊บแป๊บอะนะ
อืม
เราก็จะ
มึงเหมือนมึงเป็นผีสิงอยู่กับน้องบูอะ
อ๋อ
<laughs> มึงเหมือนมึงสิงอยู่อะกระต่าย
อุ้ยเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
คนดีผีคุ้ม
เจ็บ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 
ทนได้อยู่
ทนได้ทนได้ทนได้
เจ็บทนได้
แก้ด้วยนะครับแก้ด้วย ได้อยู่ อุ้ยหนูถ้าเกิดหน้าอย่างอย่างกระต่ายเขาได้เป็นนางเอก เอ็ม วี ได้ก็หนูก็ <laughs> คงเป็นนางเอกฮอลลีวูดได้
สัตว์ นี่ หมายถึงว่าสักสักแล้วดี
อ๋อกระต่ายมึงเหมือนตาเหล่เลยนะ
อ่า
มึงเป็นคนตามึงหรือเป็นคนตาส่อนอะ
บ้า ไม่ใช่
ฮะ
มึงสิตาเหล่ เดี๋ยวสาธิตลูกตา
ลูกตาเลยเหรอ
กูเคย
กระต่ายถอยไปดิอันนี้
มึงไม่มีมือเหรอ
มือกูถือกล้องอยู่
มึงบอกมึงก็ได้นะ
ถือกล้อง
กูดึงกางเกง มันเป็นเจ็บที่ทนได้อ่ะนึกออกไหม
อันนั้นก็เหมือนไม่ค่อยจะเจ็บตรงนี้
ดู พวกเข็มเข็มเจาะลงไปไม่เจ็บหรอกกูว่าเจาะไอ้ตรงจิกมือเนี่ย หนูจะลองงี้พี่มีลม
อืม
โอ้โหเจ็บ พี่แน็ก
อย่าไปเกรงมันอย่าไปเกรงมันปล่อยตามสบาย อย่าไปเกรงมันอย่าไปเกรงมัน
ตอนมึงสักบอก เจ็บกูเลยต้องเก่งแต่ว่า มึงถือว่าไม่คืออดทนได้ดีอ่ะ แน็กอ่ะ อดทนได้อย่า น้องสักอยู่
ครั้งแต่ว่าจะมีคนแบบมาจุดเรื่อย
อืมอืม
นี่กูรู้เทียนจริงดู นี่เทียนหอม อุ้ยมีเทียนสปาแล้วก็วานิลา
ใกล้เสร็จแล้วจ้า
ติดมือติดมือ
ลาเวนเดอร์แคนตาลูป ดูนี่
เรียบร้อยนะครับสักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเป็นไงรู้สึกยังไงบ้างจ๊ะ
มันดี
สมใจอยากไหม
โอเคค่ะ
ต่อไปเข้าสู่พิธีอะไรครับอาจารย์เคน
ต้องเสกด้วยครับผม
มีแฟนรวยไหม
พิธีต่อไปก็เป็นพิธีกรรมนะครับในการผีดูไพ่
ตัด
<laughs> ผีบอกผีบอกครับถามว่าอะไร
จะมีแฟนรวยไหม
เออจะมีแฟนรวยไหม
สับสับ
ค่ะ
สับตับ
หน้ามึงเหมือนแม่มดอะกระต่ายมันน่าเชื่อถืออะมึงนึกออกปะ
ก็ได้
ถ้าเป็น The Lord of the Ring มึงเหมือนไอตัวกอลัมน์อะ
กำลัง
ถามว่าคำถามอะไรนะคะมีแฟนหนูจะมีแฟนรวยไหมใช่ไหม
แฟน แฟนรวยไหม
ใช่ใช่
โอเค
อ่า เลือกมาสามใบจ้ะ
อืม
บายใช่ไหมคะ
หนึ่ง สอง สามโอเค เก็บ ก็คือว่า
อ่า
อุ๊ย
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 เป็นไง
ได้อะไร
มีพระราชาด้วยนะ
เขียนอันนี้ให้เลย
อะไรอ่ะไม่รู้ผมให้มึงจะไปรู้ได้ไง
ไพ่เนี้ย เป็นลักษณะว่าเหมือนมีสองคนที่เข้ามา
อ๋อนี่ไง
จะเป็นแบบลังเล
ลังเลด้วย
ระหว่างว่า
ระหว่าง The Hulk ตัวสีเขียวกับใช่ไหม
ไม่ใช่เนี่ยอันนี้เป็นลังเลแต่นี่ระหว่างคนหนึ่งจะแบบ
อ๋อไม่ใช่ The Hulk เหรอ อ๋อ
มีมีมีเงินน่ะ
เออ
มีเงินแต่ว่า น่าจะ
มีความเชื่อถือได้มั่งไหมมึงอ่ะมึงอ่ะ
คือไม่ใช่จะ ไม่ตรงสเปคเรา
มีความเชื่อถือไหมมึงอ่ะ
เชื่อถือได้ตรงนะ
อืมอ่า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 
ไม่น่าจะ
มีตังค์แต่ไม่ตรงสเปคเรา
เออมีตังค์แต่ไม่ตรงสเปคเรา
กับอีกคนนึง
ไอ้คนอีกคนหนึ่งอาจจะแบบ
ไม่มีตังค์
ไม่ได้
เป็นขอทาน
ไม่ใช่ขอทาน
ไม่ได้รวยมาก
ไม่ได้รวยมากแต่ว่า
แต่ว่า
ชอบเราชอบเป็นสเปคเราอะไรอย่างงี้
ชอบเรา เราชอบหน้าตาเป็นไง
ดูดีกว่าคนมีตังค์อ่ะ
อ่าดูดีกว่า
ใช่
ทำงานอะไรเป็นเป็นเป็นลิเกไหมดูดิ
ทำงานดูทำงานได้ไหมทำงานเป็นอะไรอ่ะ
ได้แต่คนนี้เป็นคนดีนะคนที่แบบ
คนนี้คนดี
มีดาบอะไรใช่คนนี้คนดี
อ๋อแต่ว่าไอคนที่มีตังค์ไม่ค่อยคนดีเท่าไหร่แอ๊กแอ๊กหน่อย
คนมีตังค์เห็นไหมมีไฟออกมา
อ๋อมีใครไปจุดเอาไว้
อาจ อาจจะแบบเป็นคนโมโหง่ายหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เป็นไง
แค่นี้ใช่ไหม
กินได้นะ <laughs>
ลอง
อ๋อลองลองดูอ๋ออันนี้แม่หมอทดลอง
เอ้ยหมอทดลอง
หมอผีทดลอง
ทดลอง
โอเค Okay. Yeah. โอเคไปเราไปกินข้าวดีกว่า
ไปไปไป
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับการสักลายมือกับอาจารย์เคนนะครับผมก็เชื่อว่าจะเกิดแต่เรื่องดีๆสิ่งดีๆนะครับหลังจากนี้ก็จะต้อง ไปตักบาตรใช่ไหมแล้วก็ถวายสังฆทานปล่อยปลาปล่อยสัตว์อะไรเงี้ยนะครับผมถึงจะครบสิ้นขบวนความนะครับผม
ถวายสังฆทาน ปล่อยปลา ปล่อยนก
ก็เดี๋ยวให้จบครบสิ้นกระบวนความก่อนแล้วเราก็จะมาปิดคลิปนะครับ โอเค ทำอะไรอ่ะ
มาซื้อปลาค่ะ
เพราะว่า
เราจะมาทำบุญเพราะก่อนหน้านี้คือเราไปทำบุญมาแล้วต่างคนต่างทำ
เออ แต่ไม่ได้ทำด้วยกัน
ใช่แต่ตอนนี้เราก็เลยมาทำด้วยกันจะได้แบบมีภาพไงคะ
โอเค โอเค อ๋อไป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 
มาถวายสังฆทานค่ะที่วัดเกาะแก้ว
อุ้ยหน้าหนูขาวมากเลยนะดูใสสดใสมากเลย
อิ่มบุญ จบค่ะ
จบแล้ว
ทำบุญร่วมกัน
เราอะจบแล้ว จบแล้วคลิปอะเราอะจบแล้ว
สาธุ
สาธุ
ยาก
จับมือก็เนี่ยก้มลงไปเนี่ย ไม่ใช่ ไม่ได้ มันเดี๋ยวปล่อยให้มา
นี่ไม่ได้ ได้นะ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันร่วงนะจับมือเนี่ยอะ
ไม่เอาอ่ะจับมือพี่น่ากลัวกว่าอีก
เอออย่างนั้นนะถูกต้อง ไป โอเค
ไปโชคดีมีชัยนะ
เออบอกใคร
มา ไหม
ไม่หล่นไม่หล่นนะจับมือมาเนี่ยมา อืม มันแค่เทลงไปเนี่ยมันจะไปยากอะไรวะ เออ
น่าเก็บขยะด้วย อีกหอยขมอีกอันหนึ่งค่ะ
อีคอยขมเหรออ๋ออีคอยขม
ต้องไปไกลๆอีก หอยขม หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย ลน